ความสุขความทุกข์อะครับ มันไม่ได้แปรผันตามสิ่งที่เรามีว่ามากหรือน้อย แต่มันแปรผันตามความสามารถในการปล่อยวาง หมายความว่าต่อให้คนเราอ่ะมีเยอะแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าเรายังปล่อยวางไม่เก่งอ่ะเราก็จะยังมีความทุกข์อยู่นะครับ ถ้าเกิดเรามีน้อย แต่เรายึดติดในสิ่งเหล่านั้นมาก เราก็จะทุกข์ แต่ต่อให้เรามีมาก ถ้าเรายึดติดในสิ่งเหล่านั้นน้อย เราก็จะไม่ทุกข์นะครับ หรือว่าทุกข์น้อย หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดเรามีเงินอยู่แค่ในบัญชีนะ สมมุติ สองพัน บาท แล้วเรายึดติดมากในเงินนั้นแบบโอ้โห สองพัน บาทของฉันฉันหามานานมากยังไม่ยุ่งกับเงินอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเงิน สองพัน บาทนั้นนะวันหนึ่งมันหายไปนะครับ อาจจะถูกโกง อาจจะถูกขโมย อาจจะเอาไปลง <laughs> ลงทุนอะไรไม่ได้แต่เอาไปใช้แล้วมันมันอ่าอะไรก็แล้วให้เพื่อนยืมแล้วไม่คืนเงี้ย แล้วเรายึดติดกับเงินนั้นมาก ถามว่าเราทุกข์ไหม ทุกข์มาก เราทุกข์มากครับ เพราะเรายึดกับมันมาก แต่ถามว่าถ้าเรามีเงินสมมุติว่า ยี่สิบ ล้านแล้วกันนะครับ แล้วเราไม่ยึดกับเงินนั้นมาก อยู่ดีวันหนึ่งเราเอาไปลงทุน สิบ ล้าน